ให้มันเมื่อยก่อน
เอาละครับเอาละครับ
ตั้งตั้งไว้อย่า
เอาละครับดูครับดู
อันหนัก
กำลังวิ่งนะครับตอนนี้ดูสายเถอะสายอยู่
เออก็ใส่ถอดไว้อย่าง
ดึงเข้ามาดึงเข้ามาน้ำ
โอ้ไซส์ใหญ่
น้ำมันหยุด
ไหน
ให้ เล่นไปก่อนเล่นไปพักก่อน
นั่นละ เปิดแสงเออ
นั่นแหละเปิดแสงแค่นี้แหละ
ดูเสียงครับดูเสียงครับดูเสียง
ให้มันวิ่งให้วิ่งให้มันวิ่งให้มันวิ่งไป
โอ้บอกกระดิ่งออกอะ
ทางมันว่าจับอะไรคัน
ปล่อยมันมันถ้าวิ่งออกให้มันออกไปเพราะเราเปิดเบรกไปแล้ว
เวลาเดินไป เออโอเคเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ฟังเสียงครับฟังเสียงครับนี่คือ
ไม่เราอีหลีท่านทำ
นี่คือคลองนะครับคลอง
เดียวเนี่ย
พวกมันจะเข้ามันจะเข้าตอน่ะ
เดี๋ยวเข้าตัวดิ
แม่แม่แม่มันสิเข่าต่อเด้มันสิมันสิเข่าต่อดึงมาดึงมา
ดึงกลับมาก่อนดึงดึงดึงหน่อยตะยม ตรงนั้นมันมีตออยู่นะ ได้ ล้างไว้มันเข้าตอนั้น
เออ เอาเข่าน้ำด้วย เอาเข่าน้ำ
เออเขาอยู่
กูจะจับได้ไหม <laughs> มาพี่โล่งๆเออเอาเข่าน้ำน้ำมันแรงมา
เออ
พันเข่ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยี่สกถ้าเป็นยี่สกได้ใหญ่อะ
มันยังตึงอยู่
ขนาดนี้
ยมฟูฟู
นี่ไม่ดีใหญ่กว่าตัวหวานด้วยตะยม ดึงขนาดนี้
ได้ไหมนะได้ไหมนะ
จะขาดมาดึง
ลาบปลาแก้วหันน่ะ
มันคืออยู่สองมากกว่านี่
อ๋อใช่ให้ให้หาไปแล้วไงเมื่อกี้
ขาดต่อ อยู่อยู่ขาด
โอ้ ย
โอ้
ฮะ
ย
ต่อ
น่าบอกแล้วว่าริมนู้น